Hi guys, everyone you in my channel. Today we are proud to present to you about เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อร่อยมันคือคุณนะ ตัดเข้าสู่ช่วง intro ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอน <laughs> มีเสียงเก้าอี้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Peanut pn Channel วันนี้เราจะมาทำ Q and A Q and A หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องกันมาที่ทุกคนล็อกเพื่อนๆกูเรียกร้องกันมานี่เอง แล้วก็จะมาทำ Q and A ให้ทุกคนดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ Q and A ที่เราจะมาทำก็มาจากคลิปนี้เลยจ้า คลิปล่าสุดที่เราจะทำก็เป็นคลิป twenty facts about peanut จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า ทำไมต้องมีท่า ไปเลยเว้ยแล้วก็จะมาเริ่มอ่านจากความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ ข้อที่ถาม Q and A มาได้เนี่ย เราจะใช้ แฮชแท็ก ask กระเทยนะจ๊ะ แต่สำหรับคลิปแรกที่ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่ากูพูดอะไรก็ เราจะอ่านให้ทุกคนฟังหมดเลยค่ะ เป็นไงไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งจากคุณ Dark Sir underscore จุด ลอยได้ เขาบอกว่าทำ Q and A หน่อยเอ่อ กำลังทำอยู่ค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ <laughs> ข้อที่สองจากคุณ Oh my lovely ยังไม่ได้มีทำไมต้องมีทำนอง พี่นัทใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อคะ แฮชแท็ก ask กระเทย ก็สำหรับพี่ใช่ไหมคะก็คือใช้โปรแกรม Filmora ในตัดต่อนะคะ แต่ก็ขอโทษที่ฉันตัดต่อบางคลิปเสียงเบาไปเสียงดังไปก็ I'm sorry very much ข้อที่สามจากคุณ เอ็ม เค เอ็ม เค ใช่ เอ็ม เค หรือจะลองเปล่าวะ เขา <laughs> จะมาขายเป็ดย่างกูเหรอ ไม่ใช่ ทำเสียงให้ดังกว่านี้หน่อยแก เอิม จะพยายามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำติชมนะคะ ข้อที่สี่จากคุณ นันนภัทร เอส พี เฮ้ยทำไมทำไมชื่อคนนี้มาคุ้นๆจังเลยอะเอาไปก่อนเอาเพื่อนกูเอง อยู่บ้านเงาเงาช้อปปิ้งร้านไหนดี เอ๊ะ อยู่บ้านเหงาช้อปปิ้งร้านไหนดี ฉันมีร้านหนึ่งแนะนำร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนฉันแกคือแบบร้านนี้คือของมันน่ารักมาก แกคือแบบ ฉันฉันก็มันจะสั่งไว้ค่ะมันมันมันเป็นของแบบ แกคือแบบฉันปกติฉันมีเครื่องกระเป๋าเครื่องสำอางใช่ปะคือฉันก็ต้องการแบบกระจกที่มันแบบอันเล็กๆพกพาพกพาได้เอาไปแต่งแบบพกพาพกพาอะไรอย่างนี้แล้วคือแบบ ฉันน่ะคือแบบหากระจกอันเล็กๆไม่ได้เว้ยตอนนี้มันหาซื้อยากมากแล้วฉันไม่อยากออกไปข้างนอกถ้าทุกคนคิดยังไงคะสั่งออนไลน์จ้าก็จะแนะนำไปร้านเพื่อนตรงนี้เลยจ้าขึ้นตรงนี้เลย ก็จะเป็นร้านที่แบบขายของออนไลน์ที่แบบน่ารักกระจุกกระจิกมากๆ แล้วคือราคาบอกเลยว่าย่อมเยามากแกคือแบบราคาแบบอือหือเราคือแบบกูซื้อเป็นพันอย่างก็แบบราคาแบบสบายกระเป๋านะคะ ก็แบบ คือแบบของมันน่ารักมากแกคือแบบมีทั้งพวงกุญแจตุ๊กตาหรือแบบกระจกพับที่ฉันอยากได้หรือแบบ เฮ้ยแกมันหลายอย่างแบบอะไรแบบอยากจัดโต๊ะอยากจัดของไม่มีกล่องหาซื้อกล่องไม่ได้ไปข้างนอกไม่ได้เพราะไม่ไม่ออกไปก็แบบกล่องสั่งออนไลน์ได้เลยจ้าไม่ต้องห่วง <coughs> เสียงกูชักจะเหมือนมดดำคนไปทุกวันแล้วโอเคต่อกันเข้าที่ห้า เดอะตินเตอร์เตอร์จากคุณเดอะตินเตอร์เตอร์ก็คืออีเต่าผอมนะคะเพื่อนฉันเอง ไม่ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเรียกอีเต่าเพราะมันเป็นเพื่อนฉันเองนะคะทีนัทที่ชอบวิชาอะไร ฉันชอบวิชาอะไรเหรอฉันชอบทุกวิชานะแต่ก็แบบ ใจเหรอว่ามึงชอบทุกวิชาเขียนสภาพมึงตอนนี้ไม่ต่างเลยทุกคนที่ได้เกรดต่ำๆค่ะอะไรอ่ะถูเกรดเราต้อง สามจุดสามแปด เลยนะ มันน่าโว้ย โอเคกูขอโทษไปละบายโอ๊ยกูทะเลาะกันในไปสักสองคนเนี่ยลำใหญ่มากๆเลยโอเคโอเคไปสนใจนั่นเลยนะคะก็ต่อเลยกับข้อที่หก จากคุณ อืมเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันแก แป๊บนึงนะ เออ อะไรวะ E U คาน มีประมลมีประมล ใช่หรือมั้ง ก็เป็นเพื่อนฉันเองอยู่คันที่น้ำอิงจ้าก็พี่นะชอบอะไรในตัวเองเหรอคะ แฮชแท็ก อาร์ กระเทย ฉันชอบอะไรในตัวเองเหรอชอบที่ตัวเองเป็นคนสวย หนึ่งอันนี้ฉันฟังฉันอยู่หน้าโรงเรียนฉันซึ่งแบบข้างหน้ามันปกติโรงเรียนฉันก็จะมีสุนัขที่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วฉันเจอพี่แบบเรียนมปลายที่ฉันไม่รู้จักไม่เคยคุยไม่เคยเห็นหน้าแล้วเขาเล่นกับหมาอยู่เว้ยฉันก็เข้าไปเล่นด้วยแล้วแล้วอยู่ๆก็แบบสนิทกันเลยแกมันแปลกมากคือแบบ ฉันเข้ากับคนง่ายมากแกคือแบบ โอ้ยฉันรู้สึกตัวเองแบบเป็นคนแบบ friendly อะเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็ชอบตัวเองที่แบบรู้สึกว่า ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีดีและเอาจริงเราอะคิดว่าแกเป็นคนดีนะแต่ฉันรู้สึกว่าแกก็ไม่ใช่คนดีในเวลาเดียวกัน จริงไหม เออกูขอโทษ <laughs> โอเคโอเคนะ อ่ะมาต่อข้อที่แปดจากคุณ เซอร์เซอร์เอ็ก เขาถามว่าทำไมถึงสวยแบบพี่คะ เออ เขินนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ หาผู้ชายบางวันดีก็สวยเอง <laughs> มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้ว จากข้อที่เก้า จากคุณไม่ไม่ ทำไมถึงทำ YouTube คะ เออทำไมถึงทำ YouTube ล่ะ ฉันรู้สึกฉันชอบในการเป็นยูทูบเบอร์ คือฉันไม่ได้ชอบตรงที่แบบ ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ชอบที่มันแบบ เออ ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่ายูทูบเบอร์เป็นทำงาน เป็นงานที่ทำได้แบบ อายุเท่าไหนก็ทำได้ ถ้ามีคอนเทนต์ที่ดีมากพอ แล้วก็แบบ คือการที่เป็นยูทูบเบอร์จะเหมือนแบบว่า การทำงานมันดูเป็นอิสระมากกว่างานที่ต้องบังคับแบบ อารมณ์แบบเหมือนฉันไปโรงเรียนอะสมมติว่าโรงเรียนเป็นงานหนึ่งงาน ฉันต้องไปโรงเรียนเพื่อจะไปทำงาน ซึ่งฉันฉันก็ต้องมากังวลอยู่ว่าฉันต้องนอนเวลานี้ฉันต้องตื่นเวลานี้เตือนฉันตื่นเวลานี้เนี่ยมันแบบมันทันไปโรงเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่งานยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยมันไม่ต้องคือฉันฉันรู้สึกว่าฉันจะอัดเวลาไหนก็ได้อย่างเช่นวันเนี้ยฉันกะว่าฉันจะอัดสิบโมง แต่ตอนนี้กูจะสิบเอ็ดโมงแล้วจ้า ก็ สำหรับใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์เรารู้สึกว่า ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเรารู้สึกว่าเออช่องเราช่องเราก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่อาจจะมีข้อบกพร่องมานิดหน่อยก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เรารักทุกคนเลยที่ได้ติดตามช่องเรา ขอบคุณทุกคนที่คอย support เราเป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะคะ และก็ขอบคุณทุกคนที่ Q and A และก็ขอบคุณทุกคนที่ Q and A มานะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปและอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์บลาบลาบลาและอย่าลืมดูคลิปสองคลิปแล้วด้วยนะคะยังก็ติดตามด้วย ไปละ บ๊ายบาย